สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เราก็จะมาทริคเล็กๆกันอีกแล้วนะวันนี้เราจะมาสอนทุกท่านนะในการใช้งานกระจกมองข้างนะหลายๆคนอาจจะยังมาใช้ไม่เป็นนะบางคนนึกจะเลี้ยวเนี่ย ก็เลี้ยวออกมาเลยโดยที่ไม่ได้มองหลังหรือมองหน้าก่อนนะวันนี้เราก็เลยจะมาสอนวิธีการใช้กระจกมองข้างของรถมอเตอร์ไซค์ว่ามันใช้กันยังไงนะวิธีการเดี๋ยวเข้ามาดูกันใกล้ๆนะท่านผู้ชม กระจกมองข้างของมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะมีทั้งหมด2ข้างนะจะเป็นข้างซ้ายและข้างขวานะครับท่านผู้ชมวิธีการมองคือ นะให้เรา ขณะที่เราขับมอเตอร์ไซค์กันอยู่อย่างนี้นะเราจะนั่งคล่อมอยู่อย่างนี้รถจะมาข้างขวาเนี่ย เราก็ต้องมองไปทางด้านขวา มองสายตาเนี่ยมองเข้าไปในกระจกด้านขวาแต่รถมาจะมาทางด้านซ้ายนะ เราก็มองทางด้านซ้ายก่อนนะท่านผู้ชมนะแต่ถ้าเราปิดตาข้างหนึ่งมองเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยชัดท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้น มองเข้าไปให้เต็มลูกตานะใช้ลูกตาสองข้างมองเข้าไปในกระจกเพื่อที่จะมองด้านหลังนะไม่ใช่นึกจะเลี้ยวปุ๊บ ก็เลี้ยวออกไปเลยไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้นะ และนี่คือวิธีการ ใช้กระจกมองข้างมอเตอร์ไซค์นะเจอกันคลิปหน้า